สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นคลิป How to สอนแต่งหน้าที่ไม่ได้ทำมาแล้ว 10 กว่าปีนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าหลายๆคนน่าจะอยากดูกันนะคะลุควันนี้เนี่ยมันจะเป็นลุคที่มีความ clean clean นะทุกคนแล้วก็จะมีความแบบเป็นสายฝอกรุบๆนะคะ จะเป็น feel แบบว่า Clean Makeup Tutorial ที่ทางฝั่งเมืองนอกเนี่ยช่วงนี้คือเขากำลังอินอะไรประมาณนี้กันอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยลองหยิบเอาลุคนี้มาแต่งให้ดูกันนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยหลังจากที่ดูแล้วจะสามารถเอาไปลองแต่งกันดูได้นะคะ เพราะว่าวิธีการแต่งก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาเริ่มจากการเตรียมผิวกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่จอยจะใช้ตัวนี้เลยจ้ะทาดานี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นสกินแคร์ตัวใหม่ของ Mercy นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าวิตามินซี Melasma and Dark Spot Serum นั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าด้วยความที่ปกติเนี่ยพี่จอยก็เคยใช้เซรั่ม VC ของ Mercy อยู่แล้วนะคะ ที่เป็นสูตร original เนาะแต่ว่าอันนี้พอเขาออกสูตรใหม่เนี่ยก็คือต้องลองแล้วป้าเพราะว่าสูตรเก่าเนี่ยก็ใช้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คืออยากจะลองดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองทาให้ดูเลยนะคะ คือจะบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันมีความเข้มข้นก็จริงนะ แต่ว่าพอทาไปแล้วเดี๋ยวสังเกตดูว่ามันจะซึมง่ายมากๆ แล้วก็ตอนนี้คือกลิ่นแบบหอมมีความหอมแบบหอมวิตามินซีอ่ะมีความแบบคล้ายๆส้มอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็พี่จอยจะบอกว่าใช้ได้ทั้งเช้าและก็ก่อนนอนเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ลงก่อนเมคอัพเนี่ยพี่จอยชอบมากเพราะว่ามันจะช่วยให้เมคอัพของเราเนี่ยติดทนนานด้วยจ้ะนี่นะคะ หลังจากที่ทาลงไปแล้วคือซึมง่ายมาก แล้วก็งานผิวที่ได้เนี่ยมันจะเป็นผิวที่แบบมีความนุ่มความฟูแล้วก็เด้งนะคะ แนะนำเลยใครที่อาจจะใช้รองพื้นหรือว่าแป้งแล้วมันไม่ค่อยติดผิวเนี่ยให้ลองใช้วิตามินซีเซรั่มตัวนี้ดูนะคะ แล้วก็จะบอกว่าพอใช้ไปสักพักเนี่ยพวกรอยฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำต่างๆเนี่ยก็จะดูจางลงด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งรอยสิวก็ตามนะคะ แนะนำให้ลองใช้ตัวนี้เลยจ้าโอเค ต่อไปเราก็จะมาลงรองพื้นกันนะคะ วันนี้พี่จอยใช้ของ Bobbi Brown นะคะอันนี้จะเป็นสี Warm Sand นั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูสีนะคะ ก็สีจะประมาณนี้นะคะ เป็นสีที่พอดีกับผิวของพี่จอยเลยนะ ก็จะค่อยๆแต้มแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทาเยอะเพราะว่าลุควันนี้ของเราก็คือจะเป็นแนวแบบ ธรรมชาตินิดนึงเนาะมีความแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้แปรงในการเกลี่ยเลยจ้า ต่อไปก็จะมาลงคอนซีลเลอร์ของ Tarte นะคะนี้จะเป็นสี Light to Medium Sand นะคะนี่พี่จอยจะลงแค่บริเวณที่แบบเราอยากให้มันแบบเด้งออกมานะคะก็จะลงเฉพาะจุดไฮไลท์แค่นี้พอ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยนะจ๊ะ โอเค ต่อไปเราจะมาใช้ตัวนี้กันนะคะ อันนี้จะเป็นของ Everpink นะทุกคน คือพี่จอยอ่ะได้มาใหม่ เขาจะเป็น Liquid Glow แล้วก็ Liquid Blush นะคะ จะเป็นแบบว่า feel ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Liquid แล้วก็แต้มแต้มแต้มลงไปแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้นะ เพราะว่าจะมี 2 สีด้วยกัน เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ตัว Glow นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะ ชื่อว่าสี Daylight แล้วก็ตัวที่เป็น Blush เนี่ยเป็นเบอร์ 04 ชื่อว่า Sunset Vibes นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัว Glow ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวพี่จอยขอลอง swatch ดูสีก่อนละกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ นี่เลยนะคะ swatch ให้ดูนะ ก็จะมี 04 กับ 02 แกจะบอกว่าตัว Glow คือเล่นแสงสวยมากเห็นไหมเนี่ย มีความแบบวิงวิงวับวับประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทาบนใบหน้ากันว่ามันจะเป็นยังไง เขาบอกว่าตัวนี้มันจะทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัววิงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็ไม่ทำให้เมคอัพเป็นคราบ เวลาใช้เนี่ยพี่จอยจะใช้นิ้วเกลี่ยแบบนี้ได้เลยนะคะ คือใช้งานง่ายมากทุกคนคือแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะว่าจะแบบใช้อะไรมาเกลี่ยก็คือใช้นิ้วแบบนี้ได้เลยเห็นปะดีนะ คือจะบอกว่ามันเกลี่ยง่ายมากๆเลยแค่แบบแทบๆลงไปแบบนี้นะคะ ก็คือเกลี่ยได้เลย แล้วก็คือจะบอกว่าความวิ้งของเขาเนี่ยมันละเอียดอะแล้วก็มันเล่นแสงแบบสวยเห็นไหมดูหน้ามันจะดูแบบมีมิติขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ต่อไป 04 นะคะ อันนี้เราก็จะลงเป็น blush นะคะ คือจะบอกว่าตัว blush เนี่ย pigment คือแบบ แน่นมาก เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยสังเกตว่าพี่จอยจะค่อยๆลงนะ คือจะไม่ปาดเยอะ เพราะว่าด้วยความที่ pigment ของเขาค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ แต่ว่าลุควันนี้คือเราอยากได้ลุคที่แบบมีความฉ่ำๆเบาๆ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเติมนะจ๊ะ ทาง่ายแล้ว pigment คือแบบมีความฉ่ำผิวอะพอทาแล้วได้ความรู้สึกว่าผิวดูมีสุขภาพดี แล้วก็มีความแบบเปล่งปลั่งนะคะ เดี๋ยวขอทาข้างนี้อีกนิดนึง รองพื้นคือไม่เป็นคราบเลยนะทุกคน อันนี้จะลงตรงบริเวณ ปลายจมูกด้วยนิดนึง ให้ดูแบบจมูกแดงๆอะไรอย่างนี้ เห็นปะก็จะได้งานผิวที่แบบดูสุขภาพดีเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยเราแก้มแดงแบบนี้มาแต่กำเนิดเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเซตแป้งเนี่ยมันก็จะมีความติดทนนานทั้งวันโดยที่เราไม่ต้องเติมเลยนะจ๊ะ ราคาแท่งละ 550 บาทนะทุกคนไปหามาลองใช้เพราะว่าพี่จอยชอบมาก ต่อไปเราจะใช้ Rare Beauty นะคะในการลง contour นะอันนี้สีมันจะค่อนข้างเข้ม เพราะฉะนั้นพี่จอยจะเอามาลงไว้ตรงหลังมือแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้บลัชนะคะในการเกลี่ย ก็จะลงไปบริเวณใต้โหนกแก้มนะคะ ให้ดูแบบหน้าตอบเห็นไหม ค่ะจากนั้นเราก็จะมาเซตด้วยแป้งฝุ่นนะจ๊ะก็ใช้ฟองน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็แตะลงไปทั่วหน้าเลยนะจ๊ะสำหรับงานคิ้วนะทุกคนพี่จอยจะใช้การปัดขึ้นไปแบบนี้นะคะอันนี้พี่จอยใช้กาวติดขนตานะทาลงไปเลยเพราะมันจะช่วยล็อกคิ้วของเราเนี่ยได้แน่นขึ้นนะเสร็จแล้วก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วสีอ่อนนะคะนี้จะเป็นของเคทนะคะจะเป็นสีแบบโทนแบบออกทองๆเลยนะปัดเพราะว่าอันนี้พี่จอยคือผมเรามันสีอ่อนด้วยนะจ๊ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเติมนะคะบริเวณที่เป็นแบบหางคิ้วอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าจะลงแค่เบาๆพอนะอายแชโดว์นี่คือจะลงแบบเบามากๆเลยนะคะคือแบบให้มันดูเป็นแค่แสงและเงาก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ตัว Liquid Glow นะคะแต้มลงไปตรงกลางเปลือกตาเพื่อทำให้ดวงตาของเราดูมีมิติขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ เราก็จะทำการดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะจ๊ะ ทุกคนจะบอกว่าพี่จอยแอบไปติดขนตามาแล้วนะคะสังเกตดูว่าก็จะติดเฉพาะหางตาเท่านั้นนะคะคือจะตัดแค่ครึ่งเดียวนะคะเพื่อให้ได้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามา contour กันนะจ๊ะอันนี้จะเป็นของ NARS นะคะสีลากูน่านะก็จะลงเบาๆเพราะเมื่อกี้เรามีลงผลิตภัณฑ์แบบ liquid ไปแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มแก้มอีกนิดนึงนะคะย้ำว่านิดเดียวพอเพราะเมื่อกี้เราลงตัวที่เป็น liquid blush ไปแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะดูเยอะจนเกินไปเพราะลุควันนี้เราอยากได้แบบ natural นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมา finish นะคะด้วยตัวไฮไลท์แบบฝุ่นอันนี้ก็จะเป็นของ Benefit นั่นเองนะคะก็ปัดเบาๆนะคะปิดท้ายด้วยลิปสติกนะคะทุกคนนี้พี่จอยจะใช้ของ MAC ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นสี Taste Me นะคะจะออกไปทางแบบอมส้มๆแต่ว่าอันนี้เราจะทาแค่ให้เป็น base เท่านั้นนะคะแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะทาทับด้วย MAC เหมือนเดิมนะคะจะเป็นสี Mull It Over นั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นโทนแบบนูดตุ่นๆนะก็จะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยดูมีความนูดขึ้นมา มันไม่เข้าหน้า โอเค ได้ไหม ได้ไหมแก เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับลุควันนี้เนาะก็จะมีความแบบว่าเป็นสายฝอแต่ว่าจะเป็นสายฝอที่ไม่ได้ตะโกนอะไรนะคะก็จะเป็นลุคแบบ clean clean ดูธรรมชาติธรรมชาติหรือเปล่าก็ clean อยู่นะแกลุคนี้จะบอกว่า clean สุดเท่าที่แต่งมาแล้วนะคะแล้วก็พี่จอยคิดว่าเป็นลุคที่แต่งได้ง่ายแล้วก็หลายๆคนสามารถที่จะลองเอาไปแต่งตามกันได้เลยนะคะก็จะเป็นลุคที่แบบว่า ธรรมชาติมากคือแบบสวยแบบธรรมชาติแบบว่าเฮ้ยแกแม่ให้มาอะไรประมาณนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าอยากให้พี่จอยแต่งหน้าลุคไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะเผื่อว่าจะมาทำให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็พี่จอยต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ